สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าเช้านะคะ วันนี้อยู่กับน้องเหมยค่ะ นี่ค่ะ คนสวย โอ้ยดูแดดบ้านน้องเหมยนะคะ แม่แม่จ๋าอุ้ยดูทำอะไรดูทำอะไรอุ้ยแสดง <laughs> โชว์โชว์ <laughs> อะโชว์ใหญ่ สวัสดีตอนเช้านะคะ คุณแม่จ๋าสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ อยู่กับเหมยเหมยค่ะ โอ้ยดูเหมยเหมยเล่นดิน ขาวเต็มตัวเลยนะคะ แม่แม่จ๋า เป็นยังไงลูกฮะ เป็นยังไงเป็นยังไง อุ้ยท้องร้อง <laughs> เสียงท้องร้อง หิวหิวแล้วคุณพ่อยังไม่มาเลยนะคะ ไปตัดหญ้ายังไม่มา นน เอา หันหน้าโชว์แม่แม่เฉยเลยนะคะนนหันให้ดู ดูอเมยนะคะ ดูกินเยอะอึเต็มเลยนะคะนน โอ้กี่กองนี่ลูกหือ ปาดนะคะแม่แม่จ๋า ไหนมาสวัสดีค่ะก่อนเร็วสวัสดีค่ะก่อน มาจ้าหน่อย ดูแดดนะคะ ช่วงนี้ฝนไม่ตกนะคะ แดดร้อนร้อนนะคะแม่แม่จ๋า ดูแดดช่วงเช้านะคะ ไม่เมย เต้นใหญ่เต้นใหญ่ หิวหรือยังหิวหรือยัง ทำอะไร <laughs> ทำอะไรอย่างนั้น อะโชว์ <laughs> เอานั่งนั่งนั่ง เอานั่งให้คุณแม่ดูก่อนเอานั่งเออนั่ง นั่งก่อน นั่ง กำลังซนเลยนะคะแม่แม่จ๋า นี่ค่ะ ตอนเช้าเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ช่วงเช้า นี่ค่ะดูดิน เต็มแก้มเลย โอ้หันให้แม่ดูด้วย โอ้ย หมุนหมุนหมุน หาของกิน หมุนหมุนเร็วหมุน อ่ะหมุนตัวเออหมุนหมุน ยังดีหน่อยนะคะ ที่ยังมีร่มต้น สะเดาอยู่ข้างๆนะคะ นี่ได้ร่มบังแดดนะคะ ให้กับน้องเหมยช่วงเช้านะคะ รอคุณพ่อ ระหว่างไปตัดหญ้ายังไม่มานะคะ ได้มีร่มอยู่นะคะนี่ ไม่งั้นก็ร้อนเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์นะคะ ให้กับน้องเหมยด้วยค่ะ ให้กับน้องเหมยแล้วก็พี่บุญมีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ